สวัสดีครับ Gu Like Com นะครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราจะมีพัดลมสุดเจ๋งจากทาง Thermaltake มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า swafan สิบสอง RGB นะฮะ ก็เป็นพัดลมตัวใหม่ล่าสุดที่มีคุณสมบัติพิเศษ คือตัวมันเองเนี่ยสามารถเป่าออกและดูดเข้าได้โดยที่ไม่ต้องกลับด้านนะฮะเขามีวิธีอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกัน มาดูเจ้าตัวกล่องกันฮะ ด้านหน้าก็เขียนว่า swafan สิบสอง RGB Radiator Fan ที ที Premium Edition Swappable Fan Blade ก็หมายความว่าใบพัดเนี่ยสามารถสลับได้ สาม แอล อี ดี Ring สามสิบ Single แอล อี ดี มีวงแหวน แอล อี ดี ทั้งหมด สาม วง รวมทั้งสิ้น สามสิบ ดวงนะครับ ก็มีเนี่ยประกอบด้วยไฟ แอล อี ดี เนี่ย สามสิบ ดวง pressure น้ำอยู่ที่ สองจุดห้าแปด มิลลิเมตรน้ำนะครับ ความดัง maximum ที่ สามสิบจุดห้า เดซิเบล สามารถปรับรอบได้ตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง สองพัน รอบนะครับ ในกล่องนี้ก็จะประกอบด้วย controller หนึ่งตัว พัดลม สาม ตัว Extra Fan Blade สาม ตัว ด้านหลังของมันก็คือเราติดตั้งนะฮะ สังเกตดูนะ หนึ่ง สอง ติดตั้งในทิศทางเดียวกัน แต่ตัวสติ๊กเกอร์เนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะมี สอง สี ถ้าสีขาวคือ Air Intake ก็คือดูดเข้า ถ้าสีดำก็คือเป่าออก ส่วนโหมดต่างๆ ก็มีตามนี้ปรับเปลี่ยนสีอะไร สเปคก็คงไม่ต้องว่ากันนะครับ เมื่อกี้ก็ครอบคลุมอยู่แล้ว เรามาแกะกล่องดูด้านในเลย เปิดมาด้านในนะครับ ก็จะเห็นชุดใบพัด สาม ตัว แล้วก็พัดลมอีก สาม ตัว ชุดใบพัดก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ มีทั้งหมด สาม ตัว มีโฟมรองมาอย่างดีกันรอยขีดข่วน ชุดใบพัด สาม ตัว เป็นสีเทาหรือขาวเนาะ สติ๊กเกอร์สีเงินเอาไว้แยกใบพัดทั้ง สอง ชุดออกจากกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกล่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็จะเป็นพัดลม ตัวนี้พัดลมก็จะเป็นสติ๊กเกอร์สีดำ ไม่รู้อันไหนเป่าเข้าดูดออก เดี๋ยวมาดูกัน มียางกันสั่นทั้ง สี่ ด้าน อันนี้ด้านหลัง ก็เป็นงานพรีเมียมนะฮะตามสไตล์ของ Thermaltake เลย พัดลมนี้ สาม ตัว สอง สาม เสร็จก็จะเป็นคู่มือการใช้นะครับ Choose your fan blade type ก็คือให้เลือกเอาว่าเราจะเอาสีเงินหรือสีดำ ถ้าสีเงินลมจะพัดมาด้านหน้า ถ้าสีดำก็จะเป่าไปด้านหลัง การเปลี่ยนพัดลมก็ผลักออกได้ง่ายๆเลย แล้วก็ใส่เข้าไปแบบง่ายๆ เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะเขาบอก after replacing the fan blade several times re-add the oil into bearing ก็คือหลังจากที่เปลี่ยนถ้าเราสลับบ่อยๆนะ ก็เติมน้ำมันลงไปในลูกปืนมันด้วยกันมันฝืดด้านหลังก็จะเป็นคู่มือการใช้ตัว control นะครับ ใบที่ สอง ที ที RGB Plus Software Control นะ ก็เป็นคู่มือการใช้ตัว controller ของ ที ที RGB Plus แล้วก็ใบรับประกัน เรามาดูในกล่องเครื่องมือกัน กล่องเครื่องมือจะมี controller controller นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะ ถ้าใครเป็นแฟนของ Thermaltake ก็จะรู้ ก็เมื่อก่อนนี้เป็น ที ที ตัวใหญ่เลย อันนี้ก็มี ที ที Thermaltake รูปทรงก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็เป็นโค้งมนขึ้นที่เหลือเหมือนเดิม ถุงน็อต หนึ่ง สอง สาม พร้อมตีนตุ๊กแก สายไฟต่างๆนะครับ สาย bridge เชื่อมต่อระหว่าง controller และ controller สายไฟเลี้ยง controller สาย ยู เอส บี เชื่อมต่อ controller กับพอร์ต ยู เอส บี ของเมนบอร์ดเพื่อทำการแต่งไฟ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันใส่มาในหลอดฉีดยา พร้อมฉีดครับ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนพัดลมกันนะครับ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหลัง วิธีเปลี่ยนนะ จากด้านหลังเราเอานิ้วเนี่ย ดันไปที่สันของใบพัดของมันนะครับ ใช้สองนิ้วนะ นิ้วโป้งดันหนึ่งสองเห็นไหมเอามาอย่างนี้เลยไอ้ตรงกลางเนี่ยก็คือลูกปืนนี่แหละ ให้เอาน้ำมันเนี่ยหยอดลงไปบ่อยๆ เวลาเราเปลี่ยนใบพัดสลับไปสลับมาเนี่ยบางครั้งน้ำมันมันก็น้อยลงทำให้มันไม่ลื่นนะครับ ก็หยอดน้ำมันลงไป อันนี้สีดำเอาออก เปลี่ยนมาเป็นสีขาว ก็ใส่ให้ตรงมองให้ตรงรูนะครับ มันก็จะเป็นแท่งๆเงี้ยเนี่ย ก็เอาแท่งๆเนี่ยเข้าไปในรู กด ตึ๊บ เสร็จแล้ว ง่ายไหม ง่ายมาก แค่นี้เลย จะถอดเข้าถอดออกก็เนี่ย ดึงออก ใส่เข้าไปใหม่ เวลาเราติดตั้งสมมติติดตั้งที่หม้อน้ำนะ หรือติดตั้งที่เคสนะ เราไม่จำเป็นต้องแบบแกะพัดลมถอดน็อตออกเลย เราก็ ดึงตรงๆเนี้ย อึ๊บอ่า ดึงออกได้เลย แล้วก็ ใส่กลับเข้าไป เดี๋ยวเรามาลอง เสียบไฟดูกันนะครับ วิธีการ เสียบก็เอาตัว controller มา แล้วก็สาย power ไฟเลี้ยง สาย power เราก็ ใส่มาในช่อง เนี่ยมันจะมีช่องไฟเลี้ยงของมันอยู่ เสียบไฟเลี้ยง แล้วก็เสียบพัดลม อันนี้จำเป็นมากๆนะว่าเราต้องไล่ตั้งแต่ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเสียบครบสามตัว โอเค เราก็จะต่อไฟกัน นะฮะ นี่ก็ติดเรียบร้อย อันนี้สีเงิน สีดำ สีดำ สีเงินมันจะ มันจะดูดเข้า นะ ถ้า ถ้า ถ้าภาษาพัดลมนะ มันคือดูดเข้า เพราะว่า อันนี้คือด้านหน้า นึกออกมาเวลาเราไปติดตั้งบนเคสเนี่ย ฝ่ามือผมเนี่ยคือผนังเคสนะ เราติดตั้งอย่างนี้ถูกป่ะ มันจะเอาลมจากด้านหลังเนี่ย เข้ามาที่ด้านหน้า เขาเรียกว่าดูดเข้า ส่วนสีดำ มันจะเป็นเป่าออก เป่าออกคืออะไร เป่าออกคือ มันจะดูดลมเข้ามาในนี้ แล้วก็เป่าออกทางด้านหลังนี้ นะครับ ดูทิชชู่นะ เห็นไหม มันดูดเข้าไป เพื่อเป่าออกไปด้านหลัง ส่วนไอตัวสีเงิน ดูดเข้าทางด้านหลัง แล้วไปเป่าออกข้างหน้านี่สีเงินนะ ถืออยู่ในมือเนี่ยสีเงินนะ ดูด เข้าทางด้านหลัง เห็นไหมฮะดูดเข้าทางด้านหลัง ไปเป่าด้านหน้า จะต่างกับสีดำ สีดำดูดเข้าด้านหน้าไฟสวยงามมากครับก็คือ ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ตรงกลางนะครับทั้งหมดสามวงสำหรับไฟของเจ้า ตัว swafan สิบสอง เป็นพัดลมอีกตัวหนึ่งเลยที่แบบว่าคุณสามารถปรับทิศทางของลมได้โดยที่คุณไม่ต้องถอดเปลี่ยน ปิดคอมใบพัดหยุดหมุนดันออก เอาใบใหม่มาใส่ เปิดคอม จบ ง่ายมาก นะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับรุ่น swafan เนี่ย เขาผลิตออกมาทั้งหมดสองรุ่นก็คือรุ่น สิบสอง เซนและ สิบสี่ เซน สนนราคานะครับของเจ้า สิบสอง เซนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ สิบสี่ เซนอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายของทาง Thermaltake ทั่วประเทศไทยเลยครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ